สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูฟุตบอลสอน 3D Printing นะครับวันนี้นะฮะผมอยากจะมาสอน Shapr3D นะครับมาเขียนกันให้ดูแบบไลฟ์สดแบบนี้เลยนะครับส่วนโมเดลที่เราจะมาวันนี้นะฮะก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ง่ายๆสำหรับงานไม้นะครับถ้าใครดูเสร็จก็มี iPad นะฮะลองไปโหลดมาแล้วก็ลองทำตามดูได้เลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับถ้าติดปัญหามีคำถามหรือว่าอยากจะดีไซน์แบบอื่นอะไรยังไงนะครับก็ inbox มาถามผมได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาพูดคุยกันก็ได้นะครับผมโมเดลที่เราจะมาเขียนกันแบบสดๆวันนี้เลยนะใช้คำสั่งเนี่ยแทบจะครอบคลุมทุกคำสั่งเลยนะฮะใครก็ได้ที่สนใจนะครับลองมาดีไซน์กันใน iPad แบบนี้นะครับผมที่สำคัญนะฮะก็คือขนาดหรืออะไรเนี่ยสามารถเอาไปปรับแต่งได้นะครับลองเอาหลักการของผมไปใช้ดูต้องบอกก่อนนะครับพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ย มาจากของ YouTube ฝรั่งนั่นเองนะครับแต่ว่าหลักการนะครับผมอยากจะอธิบายให้ละเอียดอีกนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะครับคลิกแบบนี้ทำยังไงแล้วก็ ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนะครับผมเราไป เริ่มสเก็ตกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็อยากจะสร้างตัวคานขึ้นมาก่อนนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเราไปเลือกคำว่าสเก็ตนั่นเองนะฮะสเก็ตเนี่ยมันหมายความว่าเราจะเป็นการออกแบบแบบ2มิตินะครับเราต้องเลือก plane ก่อนนะครับ plane ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นระนาบนั่นเองนะครับถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ยคือตัวสีแดงนะครับจะเป็นแกน x นะครับตัวสีเขียวเป็นแกน y แล้วก็ตัวสีน้ำเงินเป็นแกน z นะครับเราจะสเก็ตใน x z plane นั่นเองนะครับผม ไปแบบนี้นะครับผมก็คือจะมีแต่สีแดงแล้วก็ สีน้ำเงินนะครับผม เข้าไปที่สเก็ตเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาสเก็ตนะครับให้เริ่มต้นจุดเริ่มต้นอะไรก็ตามเนี่ยต้องเป็นจุด00นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดอ้างอิงนะครับของชิ้นงานนั่นเองนะฮะไปที่คำสั่งลายนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็ลากมาเส้นหนึ่งก่อนแบบนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้โมเดลเนี้ย ที่ผมเอาขนาดของต่างประเทศมานะฮะเขาใช้หน่วยเป็นนิ้วนะฮะถ้าใครจะปรับหน่วยเป็นเมตรอะไรก็เดี๋ยวไปปรับกันเอาเองนะครับผมโอเคนะครับเส้นนี้เนี่ยต้องทำเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนะครับผม ลากมาแบบนี้นะฮะ นะครับถ้าคีบ2นิ้วนะฮะมันจะเห็นปุ่มสีแดงๆนะครับมันจะเป็นการซูมนะฮะแล้วก็เป็นการแพนที่ขยับไปได้ต่อมานะครับก็คือขนาดที่เราจะทำนะครับก็คือเป็นขนาดด้านล่างก่อนนะครับ 7.25 นะฮะ คราวนี้นะครับเราจะต้องตั้งสี่เหลี่ยมคางหมูที่มันสมมาตรกันนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไป สร้างเส้น center line ก่อนนะครับก็คือถ้าใครสังเกตเห็นนะฮะมันจะมีจุดสีม่วงๆตรงนี้อยู่นะฮะซึ่งมันจะเป็นจุดกึ่งกลางของแต่ละเส้นนะฮะให้เราคลิกไปที่สีม่วงๆตรงนี้นะฮะ ข้างล่างก็จะมีสีม่วงนะครับผมเราก็จะไปทำเป็น symmetry นะครับก็คือ เลือกไปที่เส้นนี้นะฮะเส้นนี้เราก็กดตัว symmetry เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะฮะสัญลักษณ์เป็นแบบนี้เลยนะครับผม คราวนี้เนี่ยมันก็ถามว่า center เนี่ยมันจะ ให้อยู่ตรงนี้หรือเปล่าคราวนี้ก็คือ symmetry มันก็ต้องมีเส้นอ้างอิงด้วยนะครับก็คือเส้นตรงกลางของเรานะครับผมคราวนี้เนี่ยเราได้เส้น symmetry เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะไป ล็อกสเกลของมันก่อนนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราไม่ล็อกสเกลไว้เนี่ยพอเราปรับขนาดเนี่ยมันจะเด้งออกจากเส้นศูนย์กลางนะครับถ้าเราล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเส้นที่อ้างอิงไว้แล้วนั่นเองนะครับขนาดต่อมานะฮะก็คือเป็น ขนาดที่ องศาที่เราจะทำเป็นหน้าตัดของไม้นะครับ ก็คือ เราสามารถใส่องศาได้เลยนะฮะองศาของตรงนี้เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ74นะครับผม คือฝั่งนี้เราให้เป็น74นะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปทำให้เป็น74เพราะว่า มันเป็น symmetry กันแล้วนะครับผมต่อมานะครับก็คือ เราจะมาให้ขนาดของ center line ก็คือความหนาของไม้นะครับของเราก็คือจะอยู่ที่ 1.25 นะฮะ แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งเรียกว่าครบแล้วนั่นเองนะครับผมคราวนี้เนี่ยเราออกจากโหมดสเก็ตก่อนนะครับคือโหมดสเก็ตคือโหมดที่เราทำเป็น2มิตินั่นเองนะครับ 2D นั่นเองนะฮะเราปิดตรงนี้ก่อนโค้ดตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการ extrude นะครับผม ซึ่งถ้าใครคล่องแล้วเนี่ยเราก็จิ้มไปได้เลยนะฮะเราก็ extrude มาแบบนี้ได้เลยแต่ว่า ถ้าใครยังไม่คล่องก็คือเราจะต้องไปเลือก plane ที่เราจะ extrude ก่อนนะครับแล้วถึงจะมีคำสั่ง extrude ขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยเรา extrude ไปนะครับขนาดความยาวของมันก็คือประมาณ44 นิ้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยเราเหมือนได้ท่อนไม้มาท่อนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเป็นที่นั่งหรือเป็นที่วางของอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเคต่อมาคราวนี้นะครับผมอยากจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับไอ้ตรงเหมือนเป็นชั้น layer ตรงนี้นะครับคือไอ้ชั้นไอ้ layer ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวแบ่งของ โมเดลของเราว่าโมเดลเนี้ยเรามีชิ้นส่วนกี่ชิ้นนะครับมีสเก็ตกี่อันนะฮะเราควรที่จะตั้งชื่อมันนะครับเพราะว่าเวลาเราจะ mirror หรือว่าเราจะตัดประกอบอะไรเนี่ยเราจะได้มีชื่อเรียกที่ถูกนะครับเพราะว่าชื่อเรียกที่ ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็น body 01 กับ sketch plane 01 นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรนะครับเราควรจะตั้งชื่อให้มันนิดนึงก่อนนะครับผมคราวนี้เราไป สร้างโฟลเดอร์คลิก อันนี้รวมกันนะครับ แล้วก็ group item ตรงนี้นะครับเป็นโฟลเดอร์01เนี่ย คราวนี้เนี่ยเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีตัว body 01 กับ sketch 01 นั่นเองนะครับไอตัว body 01 เนี่ยผมจะตั้งชื่อให้มันนะฮะเป็น Rename item นะครับ เป็นชื่อ top นั่นเองนะฮะ top board นะครับผม โอเค ส่วนสเก็ตตรงนี้นะฮะก็คือจะเป็น ตัว top นะฮะ ช้านิดนึงนะฮะโอเค ต่อมานะฮะเราก็จะทำการ ซ่อนมันนะครับคือเราสามารถปิดตาได้นะครับซ่อนมันไว้นะฮะอันนี้คือรูปดวงตานะฮะถ้าเราเปิดดวงตาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะไปทำเป็นขาตั้งกันนะครับ เมื่อกี้เราไปสเก็ตที่ตัว XZ plane นะฮะต่อมาเนี่ยเราจะไปสเก็ตที่ตัว YZ plane นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็หมุนมาตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาสร้างขาโต๊ะนะครับก็คือไปที่สเก็ตนะครับแล้วก็ไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับแบบว่าเริ่มจากจุดศูนย์กลางนะครับเริ่มจาก2จุดนะครับเริ่มจาก3จุดนะครับแต่เราจะใช้บ่อยก็คือเป็นตัว2จุดนั่นเองนะฮะก็คือแบบนี้นะครับผม คราวนี้เนี่ยความกว้างของมันนะฮะจะอยู่ที่28นิ้วนะฮะแล้วก็ ความยาวของมันอยู่ที่28นะความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 5.5 นะฮะ โอเคนะครับผม เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะ extrude ให้มันมีความหนาเกิดขึ้นนะฮะเป็นเหมือนขาตั้งโต๊ะนะฮะไปที่ tool แล้วก็ extrude นะครับ เลือกระนาบที่เราต้องการ extrude เราสามารถดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้นะฮะ เป็นความหนาอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยเราได้2โมเดลมาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยว เราก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นตัวขานั่นเองนะฮะ เอานี้ออกไปก่อนนะฮะสเก็ต02เดี๋ยวคราวนี้เราจะมัดรวมเป็น ตัว body 02 กับ สเก็ต02 นะฮะ กรุ๊ปมาเป็นโฟลเดอร์ที่2นะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยจะให้เป็น ชื่อมันก็คือ leg นะครับผมเป็นขาตั้งนะครับ โอเค โอเคครับผมคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปทวนอีกรอบนึงนะครับ body ไอโฟลเดอร์01เนี่ยมันคือตัว ตัว top นั่นเองนะฮะ ส่วน body 02เนี่ยจะเป็นตัวขาคราวนี้เนี่ย มันยังอยู่แบบว่า คนละจุดกันนะครับคราวนี้ต่อมาคำสั่งที่เราใช้ต่อไปนะครับก็คือคำสั่ง align นะฮะ align เนี่ยมันจะเป็นคำสั่งที่คอยเชื่อมกันนะครับคอยแบบเอาระนาบอีกอันหนึงเนี่ยมาเชื่อมกับระนาบอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน align เนี่ยจะอยู่ที่ตัว transform นะครับเมนู transform นะครับ align ปุ๊บ align นะครับก็คือเราเลือกโมเดลที่เราต้องการก่อนนะครับเลือกระนาบที่เราต้องการเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ไปเลือกให้มันชิดกับตัว top ของที่เราตั้งไว้นะครับเนี่ยแสดงว่าถ้าใครใช้คำสั่ง align นะครับขาตั้งเนี่ยมันจะเอียงแบบนี้เลยนะครับ มันจะเอียงตามองศาของไม้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะให้ไม้เนี่ยมันฝังเข้าไปนะฮะ คือเราสามารถ flip หรือกลับด้านมันได้นะครับให้ติ๊กตรงนี้นะครับตัวเล็กๆตรงนี้ปุ๊บนะ มันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อไม้ของเรานะครับผม คราวนี้นะครับมันจะต้องเอียงเล็กน้อยนะฮะ คือประมาณ14องศาแบบนี้นะครับแล้วก็กด move ลงมานะครับ move มันลงมานิดหน่อยนะครับ move มันประมาณ12คราวนี้เนี่ยเราได้ข้างบนมาแล้วนะครับแล้วก็มีขาข้างหนึ่งแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะไปทำให้มันอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับเราจะไป transform นะครับผมแล้วก็ไปเลือก translate นะฮะคลิกทีเดียวเนี่ยมันจะเลือกระนาบนะครับแต่ถ้า double click แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นทั้ง body ของมันนะครับผม โอเค cancel ไปก่อนนะครับเอาใหม่นะครับเข้ามาที่ translate นะฮะแล้วก็เลือกโมเดลที่เราจะเลื่อนนะครับแล้วก็ next นะครับผม เราก็กด transform มันมานะครับให้มันชิดกับขอบแบบนี้เลยนะครับขอบมันจะชนกันนะครับแต่ว่าไม้ของเราเนี่ยเราจะ move ให้มันเข้าไปอีกนิดนึงก่อนนะ เรียกว่ามัน move ชิดกันเกินไปนะครับ เวลา move ก็คือเลื่อนได้เลยนะครับมันก็อยู่ใน align ของ ไม้ข้างบนแล้วนะครับ อันนี้เรา move มาเป็น6นิ้วนะฮะประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วนะฮะเราได้ ตัวขาตั้งโต๊ะที่เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้า ใครรู้สึกว่ากวนใจตรงสเก็ตตรงนี้นะครับเราสามารถปิดไปได้นะฮะเราสามารถปิดได้ แล้วก็ปิดสเก็ตได้นะครับ ตรงเลฟตรงนี้โอเค ต่อมานะครับเราจะทำการ mirror นะฮะการสะท้อนของมันนะฮะทั้ง4ด้านเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสะท้อนเนี่ยเราต้องมีระนาบที่เราจะต้องอ้างอิงให้มันสะท้อนก่อนนะครับผม เราไปที่ add ตรงนี้นะฮะ ไปที่ construction plane นะครับเหมือนเราสร้าง plane ขึ้นมานะครับ คราวนี้เนี่ย การสร้าง plane นะฮะผมอยากจะบอกว่า มันมีหลายประเภทมากนะครับถ้าใครลองเข้ามาดูนะฮะแต่สิ่งที่เราจะใช้ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว mid plane นั่นเองนะครับ คือเป็นกึ่งกลางของ plane นะฮะ เพื่อที่เราจะ mirror มันนั่นเองนะครับผม คราวนี้เนี่ยเราต้องเลือกระนาบก่อนนะครับ ที่เราจะทำการ mirror นะครับอันนี้ผมจะเลือกความยาวก่อนแล้วกันนะฮะ ด้านของความยาวก่อน พอเราเลือก plane ที่มันอยู่ mid plane เนี่ยมันจะมี plane ขึ้นมาอันนึงเลยนะครับ แบบนี้ เราก็กด done ไปนะครับ เสร็จแล้วคราวมานี้เป็นด้านกว้างบ้างนะครับ เราก็กดไปที่ add นะครับ แล้วก็ construction plane เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ mid plane เหมือนเดิม ถ้าใครติ๊กไม่ติดก็คือซูมมันนิดนึงนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ เราก็จะได้ plane ที่มันเป็นกึ่งกลางของระนาบที่เราเลือกไว้แล้วนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป mirror กันเลย mirror อยู่ในคำสั่ง transform นะครับ Mirror นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกโมเดลที่เราจะต้องการ mirror ก่อนนะครับ แต่แล้วเราไปเลือก plane ที่เราจะต้องการก่อนนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีโผล่มาอีกอันหนึ่งอีกแล้วนะครับ คราวนี้นะครับมันถามว่า keep original ไหมนะครับ ถ้ากด off ปุ๊บ แล้วกด done นะครับมันก็จะเหมือนอีกอันหนึ่งที่เรา mirror ไปมันก็จะหายนะครับ แสดงว่าเราต้องกดไอ้ตัวนี้เป็น on นั่นเองโอเค คราวนี้เราได้ฝั่งนี้แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะก็คือสะท้อนมันไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมไปที่ transform นะฮะ เลือก mirror นะฮะ แล้วก็ไปเลือกระนาบนะครับไปเลือกระนาบที่เราต้องการนะครับ ก็คือระนาบนี้นะฮะ มันก็จะสะท้อนมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกอันนึงเนี่ยเราก็ไปเลือก mirror เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เลือก plane ที่เราต้องการนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับผม คือเราได้ขาตั้งโต๊ะทั้ง 4 อันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปซ่อนระนาบที่เราสร้างขึ้นมาทั้ง 2 อันก่อนนะฮะ เป็น plane 01 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ plane 02 ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยผมอยากให้ขาตั้งเนี่ยมันเรียบนั่นเองนะครับ เราต้องตัดมันออกนะครับผมก็คือจะไปอยู่ในคำสั่งของ split body นะฮะซึ่ง split body เนี่ยมันจะอยู่ในคำสั่ง tool นะฮะ คือเราต้องตัดส่วนที่เราไม่ใช้นะครับผมเข้าไปที่ split body แล้วก็ไปเลือกโมเดลนะครับผม คลิก2ทีนะฮะ คลิก2ทีคือเลือกโมเดลนะครับส่วนคลิกทีเดียวเนี่ยเราจะไปเลือกระนาบที่เราจะต้องการตัดของมันนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอตัวเล็กเนี่ยมัน มีแยกเป็นโมเดลอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ ไอตัวทั้ง4โมเดลเนี่ยที่เราไม่ต้องการนะครับเราก็คือจะทำการ delete ไปนะครับ กดค้างไว้นะฮะ เราก็กด delete ได้เลยนะครับผมโมเดลเราก็จะเรียบแบบนี้แล้วนะครับผมเป็นการ split body นะครับคือการแบ่งหรือการแยกออกจากกันนะครับผมโอเคนะครับต่อมานะครับไม้เนี่ยมันยังมีส่วนที่ทับกันอยู่นะครับก็คือเป็นส่วนตัวนี้นะฮะ กับตัวนี้นั่นเองนะฮะคือเวลาเราตัดไม้เนี่ยเราก็ต้องมีเซาะร่องเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ เราต้องตัดส่วนนี้ออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่ subtract นะครับผมมันจะมีตัว union subtract แล้วก็ intersect นะฮะsubtract ก็คือเอาส่วนที่ remove ออกนะครับผม โอเคครับ subtract มันจะเป็นแบบนี้นะครับคือ สิ่งที่เราจะเอาออกก็คือเป็นตัวที่สีม่วงที่มันทับกับสีฟ้าอยู่เนี่ยคือเราจะเอาออกนะครับผม มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับแบบใส่ได้นั่นเองนะครับ มันจะแบบประกอบได้แบบนี้ครับผมถ้าใครจะใช้ไม้อันนี้นะครับก็ เนี่ยครับเราก็จะได้ขนาดไม้ที่ออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะฮะเรามาดูที่ขาโต๊ะบ้างนะครับมันยังเอาไปตั้งไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่า มันจะ เอียงๆแบบนี้นะครับเราต้องตัดให้มันเรียบเท่ากันทุกอันก่อนนะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสั่ง mid plane นะครับแต่อันนี้เราจะใช้คำสั่งเป็น offset from face นั่นเองนะครับก็คือ ให้เรา offset มันเนี่ยโดยที่มันสามารถเลือกได้ในระนาบใดระนาบหนึ่งนะครับซึ่งเราเลือกเป็นระนาบด้านบนนะครับผม ซึ่งในแบบเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด26 นิ้วนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเรามาสังเกตนะครับ26 นิ้วเนี่ยมันยังไม่พอสำหรับการตัดนั่นเองครับเราก็ทำการยืดขาโต๊ะมาก่อนนะครับผมเพื่อให้มันพ้นเพนนี้ก่อนแล้วเราจะทำการตัดให้พ้นระนาบนี้นะครับ แล้วก็ดึงให้มันพ้นระนาบออกมานะครับ อันนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะทำการตัดให้มันเรียบเท่ากันนะครับเราก็ไปที่ Split Body เหมือนเดิมนะครับผม ไปที่ Tool นะฮะแล้วก็ Split Body นะครับ เลือก โมเดลที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็เลือกระนาบที่เราต้องการตัดนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยว่ามันจะมีขนาดที่เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไป delete ไปเลย โอเคเราได้ระนาบที่เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะไปซ่อน plane ไว้นะฮะ plane ที่3ไว้เพื่อไม่ให้เห็นนะฮะ โอเคนะฮะต่อมาเราจะทำการสร้างตัวโครงของมันข้างล่างอีกอันหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องการให้มันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะฮะเพื่อรับแรงนะฮะ โอเค คราวนี้เนี่ยเราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับบนไม้แผ่นนี้ขึ้นมาอีกนะฮะไปเลือกระนาบก่อนนะฮะแล้วก็ไปที่สเก็ตตรงนี้นะครับเข้ามาที่ลายนะครับ คราวนี้เราลากมาก่อนนะครับลากสี่เหลี่ยมคางหมูมาก่อนนะฮะ ส่วนขนาดเนี่ยเราค่อยมาปรับกันนะฮะ โอเคนะครับผม ต่อมานะฮะเราก็จะทำการให้ขนาดของมันนะครับผมให้เราเลือกเส้นนี้ก่อนนะฮะเส้นด้านข้างนะฮะ นะครับให้มันมีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วคำสั่งที่เราใช้ก็คือ equal นะฮะให้มันเท่ากันนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะเท่ากันในอัตโนมัตินะครับต่อมาก็คือเราจะไปทำการให้มันขนานกันนะครับ ให้มันขนานกันสำหรับ2เส้นนี้นะครับเพราะเมื่อกี้เราลากมามั่วๆนะครับผม ถ้าให้ขนานกันก็ไปที่ parallel นะครับผม ตรงนี้นะครับส่วนให้มันมีจุดอ้างอิงนะครับก็คือให้มันขนานกับเส้นนี้ด้วยนะฮะ parallel เหมือนกันนะครับคือเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเป็นสัญลักษณ์ขนานกัน ตรงเส้นนี้นะฮะคราวนี้เนี่ยเราจะให้ขนาดของมันนะครับขนาดของด้ามนะครับก็คือจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ ขนาด จากพื้นนะครับก็คือจะอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับแบบนี้ พอมาดูที่ default view นะฮะ เราจะทำการ extrude ขนาดของไม้ขึ้นมานะครับให้มันมีความหนานะฮะให้มันเป็นไว้ดามได้นะฮะเราก็ไปเลือกระนาบตรงนี้3อันนะครับแล้วก็กด extrude มานะฮะ โอ้นี้ใหญ่ไปนะ ความหนาของตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 0.75 นิ้วนะครับ 0.75 นิ้วอ๋อประมาณนี้บางๆนะครับแต่สิ่งที่เราต้องมาสังเกตนะครับก็คือตรงนี้นิดนึงนะครับว่ามันจะมีคำสั่ง extrude เนี่ยมันจะมีทั้งเป็น union นะครับรวมกันเป็นแบบ subtract ก็คือเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับส่วน intersect ก็คือเอาส่วนที่ซ้ำกันนะฮะแต่อันนี้เนี่ยเราจะสร้างเป็น body ใหม่ขึ้นมานะครับเป็น new body เพราะว่า ถ้าเราไป union กับขาโต๊ะเนี่ยมันจะทำให้ mirror อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะฮะ คราวนี้เนี่ยเราก็ทำการ mirror อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปหา plane ที่เราเคยสร้างไว้นะครับตรงกลาง นะครับ plane ที่2นะครับ mirror ต้องเข้าไปที่ transform นะฮะ เลือก body นะฮะแล้วก็ไปเลือกที่ plane นะฮะ นะครับมันก็จะเด้งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะเราก็ซ่อนระนาบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเห็นสีฟ้าๆนะครับก็คือเป็นตัวสเก็ตเราสามารถไป ซ่อนได้นะครับไปซ่อนมันได้นะครับไม่ให้มันเห็น โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวโต๊ะนะฮะขั้นตอนสุดท้ายของการ ดีไซน์นะครับก็คือขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการทำ fillet นั่นเองนะฮะ เราไปทำ fillet กันก่อนนะฮะโมเดลนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับผม การทำ fillet นะครับก็เลือกขอบมันนะฮะ แต่มันจะเลือกค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะเราก็ค่อยๆเลือกไปนะฮะ คราวนี้เราเลือกขอบมันได้ทั้งหมดแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ fillet มันนะฮะมันก็ขึ้น auto มาให้เลยนะว่าเราจะ fillet มันเท่าไหร่นะฮะ ถ้าหมุนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น chamfer นะฮะ ผมว่า chamfer น่าจะสวยกว่านะฮะ 0.75 นะครับสั้นๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ สำหรับตัว โมเดลนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าเป็นโต๊ะก็ได้นะครับเป็นเก้าอี้ก็ได้นะครับ นะครับผมถ้าใครนะครับที่อยากจะมาเรียนรู้ก่อนนะครับแบบเรียนแบบฟรีก่อนนะฮะลองมาโหลดโปรแกรมมาใช้ดูก่อนนะฮะลองดูคลิปฝรั่งก่อนนะฮะหรือว่าลองดูใน YouTube ของผมก่อนนะฮะหรือว่าไปหาคลิปฟรีมาก่อนนะครับซึ่งถ้าลองทำแล้วชอบหรือว่าอยากจะไปต่อนะฮะอยากจะ ลุยมากกว่านี้นะครับอยากจะแบบเอ้ยโมเดลนี้มันน่าจะออกแบบได้นะครับคือผมยกตัวอย่างนะครับว่าบางคนทำงานอยู่เนี่ย ลองมาวิเคราะห์ว่าโปรแกรมนี้มันน่าจะไปต่อกับงานของเราได้นะฮะเราน่าจะไปแบบ advance มากกว่านี้นะฮะ อาจจะสนใจไปต่อก็คือเรียนเพิ่มมากกว่านี้นั่นเองนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับก็คือตอนนี้นะครับผมมีคอร์สเรียน Shapr3D ภายใน10วันนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะฮะคือคำสั่งที่หลายคนได้เห็นไปแล้วนะฮะ extrude นะครับ mirror fillet นะฮะคือมันจะมีเยอะมากเลยนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยผมจะสอนให้ทุกคนเนี่ยรู้เครื่องมือทั้งหมดก่อนว่ามันใช้ยังไงนะครับแล้วในคอร์สนั้นนะครับเราจะมีโมเดลแบบนี้ฮะอย่างน้อยเนี่ย10โมเดลก่อนนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปทำวันละโมเดลนะครับอย่าง วันนี้ก็คือเหมือนเป็นโมเดลใน1คอร์สของผมเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองเรียนรู้ก่อนนะครับแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับเวลาเราเริ่มเรียนจริงๆนะครับจะมีวิดีโอสอนที่อัดไว้แล้วนะฮะหรือว่าเป็นสอนแบบไลฟ์สดแบบนี้เลยนะลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าติดปัญหาอะไรเนี่ย ก็ถามผมได้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็นอกจาก10โมเดลที่เรา มีไว้แล้วนะครับเราก็จะเพิ่มโมเดลไปทุกๆอาทิตย์เลยนะฮะให้มันครบ100โมเดลเลยนั่นเองนะครับก็คือคอร์สนี้เนี่ยใครเรียนแล้วนะฮะจะอยู่กันแบบยาวๆ6เดือนเลยนะให้ออกแบบกันจุกๆแบบนี้ไปเลยนะครับเรียกว่านั่งเรียนที่ไหนก็ได้นะครับเรียนในร้านกาแฟก็ได้นะเรียนตอนรอเพื่อนรอสั่งอาหารอยู่อะไรเอาปากกามาขีดๆเขียนๆนี้ได้เลยนะครับมันเหมาะมากๆกับยุคแบบนี้นะครับราคาเต็มของคอร์สนี้นะครับจะอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับผมแต่ว่าในเดือนมิถุนายนนะครับก่อนวันที่ 25 มิถุนายนเนี่ยเราจะมีแบบ Early bird นะครับราคาจาก 4,900 นะครับเหลือ 3,900 นะครับผมและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าใครดูไลฟ์นี้นะครับเราบอกว่ามาจากไลฟ์นี้นะครับบอกมาใน Inbox นะฮะ คือจะได้รับส่วนลดอีก500 บาทนะครับผมก็คือจะเหลือเป็น 3,400 บาทนะครับผมคือเฉลี่ยแล้วโมเดลหนึ่งเนี่ยประมาณแบบ20 บาทเองนะฮะคือแบบเราสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับงานของเราได้นะครับผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับมันแบบคุ้มค่ามากนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจดูนะครับแต่ว่าถ้าใครยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับก็สามารถเรียนฟรีก่อนนะครับหาความรู้ก่อนเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าอยากไปได้เร็วนะครับอยากจะมีคนมาไกด์นะครับ ปัญหาของหลายคนนะครับคือเรียนใน YouTube ฝรั่งเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับยังไม่เข้าใจเนี่ย ก็ติดปัญหาอยู่นะครับสามารถให้ผมเนี่ยเป็นตัวช่วยได้นะครับผมก็สำหรับคอร์สนี้นะครับก็ฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม